เหลือ1-1กับคาม่าไอ้เหี้ยคาม่า3ดาว oh my god what the fuck is that คาม่า3ดาว สวัสดีครับทุกๆคนผม Zalvo และวันนี้พวกเราจะมาเล่น comp พี่แจ็คอยากปะทะ comp นี้นะครับเป็น comp ที่ผมอยากเล่นมานานแสนนานแต่ว่าแทบไม่มีโอกาสได้เล่นเลย นอกจากจะโดนแย่งตัวโดนแย่งพี่แจ็คโดนแย่งไอเทมตัวละครแม่งไม่ออก ก็มีเจอ comp อื่นๆเขี่ยตกรอบไปก่อนที่จะได้พี่แจ็คเสียอีก ดังนั้นคลิปนี้ก็จะเป็น gameplay comp พี่แจ็คสั้นๆครับมาดูซิว่าพี่แจ็คจะได้ปะทะหรือไม่ เปิดเกมมาครับ comp ปะทะเราวางด่านหน้าแบบนี้เลยครับด่านหน้าสำคัญมากครับ ตอนนี้มีปะทะมากมายยกเว้นพี่แจ็คครับขาดพี่แจ็คตัวเดียวปะทะกูก็จะครบ6ไอเทมแห่งแสงที่หยิบมานั้นแม่งเป็น Frozen Heart แห่งแสงครับแทบไม่มีอะไรดีๆสำหรับพี่แจ็คเลยหยิบไปหยิบมาอ้าวกูได้ Frozen Heart อีกชิ้นครับรับรองฝั่งนู้นแม่งไม่ต้องตีกันแน่นอนพอมาเจอคนล่าสุดเอาไอ้เหี้ยแม่งก็มี Frozen Heart แห่งแสงเหมือนกันไม่ต้องตีกันเลยเหี้ยทั้งสองฝั่งให้พี่เคสถือไอเทมให้พี่แจ็คไปก่อนครับเพราะว่าตอนนี้พี่แจ็คแม่งไม่ออกสักทีตัวปะทะอื่นๆกูก็อยากจะใช้เคล็ดแม่งเป็นเจ้านรกพอดีครับเข้ากับเคนเนนได้ดีแถมแม่งยังตีเร็วอีกด้วย เดี๋ยวเวนรอบนี้ครับแม่งตีช้าเฮียแม่งตายไปเลยเพราะเจอ Frozen Heart แห่งแสง ไอเชียเวนแม่ง3ดาวแม่งอยู่ด่านหลังแม่งยิงรัวๆแม่งยิงไม่ยั้งแม่งไม่พูดเฮียอะไรทั้งสิ้นแม่งยิงรัวๆทีมกูตายหมดเลยเปิดรอบมาด้วยกูแพ้เลย ได้ข่าวเพิ่ง buff มามึงของแค่2ชิ้น3ดาวมึงเอากูหมดทีมเลยเหรอ กลับมาจากรอบเก้าอี้ดนตรีครับเห็นม่วงๆเห็นเงินเงินพี่แจ็คกลับมาแล้วครับขายเคล็ดแม่งเลยไม่ต้องรีโหลดอะไรทั้งสิ้นจับไอเทมยัดให้แจ็คไปเลยตอนนี้ตัว carry กูมาแล้วสุ่มไปได้โอ้โหได้นิดาลีปะทะเหมือนกันนิดาลีกู2ดาวมีสิทธิ์ลุ้น3ดาว ตอนนี้บอร์ดเกลื่อนครับ comp นี้วางตัวอย่างง่ายครับวางเป็นด่านหน้ากระดานให้หมดเลยครับเพราะแต่ละตัวเน้นปะทะอย่างเดียว Frozen Heart 2ชิ้น slow โคตรนานโอ้โหอาจจะคันยิงช้ามากๆถึงจะควงก็ยิงช้าโดนพี่แจ็คตบพี่แจ็คลอยมาตบลูกมังกรกระเด็นหายไปเลย เอาละครับความมั่นใจเต็มเปี่ยมครับมึงจะสู้ตรงไหนได้เลยกูยืนหน้ากระดานครบหมดแถมมี Frozen Heart เอาไอ้นี่แม่งซูมได้ Frozen Heart เฉยแม่งเป็นเคนเนนเหมือนกันด้วยมึงเป็นเฮียอะไรกับ Frozen Heart comp ปะทะกูต้องการตีเว้ยมาเจอ comp เจ้านรกครับดีพี่แจ็คกูอยู่เหนือ Frozen Heart ครับยังไม่โดนออร่าเอาแต่เคนเนนมาตันไม่เป็นไรพี่แจ็คได้อยู่พี่แจ็คเก็บไปทีละตัว2ตัวไอ้เฮียนี่แม่งสึกถึกทิตาน่าแม่งยิงฟรีทิตาน่าเก็บกูหมดเลยแถมทิตาน่าของโคตรดี มาเจอรอบไก่ครับ comp นี้ไม่รีรอรีปะทะน้องไก่ครับบอกว่าจะได้ไอเทมสัก2-3ชิ้นชิ้นเดียวก็ได้ขอสีฟ้าหน่อยแม่งให้สีเทาขอตั้งแม่งให้น็อกเทิร์นกูขายด้วยความรวดเร็วเลย มาเจอเคลครับเอาไงดีได้ใช้ไหมไม่น่าได้ใช้เคลแม่งไม่ได้ใช้อะไรเลยกับ comp นี้ level up หาตัวอะไรมาใส่เวียโก้อยู่ไหนเพิ่งแพ้มาไม่เป็นไร comp นี้ต้องการใช้หาเวียโก้ยังไม่เจอเวียโก้ มาเจอ comp นี้ครับเวลคอร์ดมึงฉีดมาเลยกูยืนหน้ากระดานไม่ได้ยืนเกาะกลุ่มมึงทำอะไรกูไม่ได้ตีไปตีมาเวลคอร์ดฉีดเต็มหน้าพี่แจ็คเลยพี่แจ็คโอ้โหแล้วแม่งมีบัตรคิไททันรีโซพี่แจ็คแม่ง stack เต็มพี่แจ็คกูตัวใหญ่ขึ้นนิดนึงแถมตีแรงด้วยมึงเสร็จกูเวลคอร์ดพี่แจ็คบอกเอ้ยมึงหลบนะกูจะตีโอ้โหกูแทบไม่ได้ตีเลย ปะทะเกินมา1ตัวเป็นปะทะ4รู้สึกไม่คุ้มครับเอาเคลลงมาเผื่อมันจะทำการเรียกสายฟ้าเปี้ยงๆได้บ้างพี่แจ็คกูเปิดฉากริเว่นก่อนเลยครับริเว่นปะทะกับพี่แจ็ค รีเวนแม่งฮิวอย่างดีนอกจากมีบัตเตอร์แถมแม่งเป็นลูกอรุณพี่แจ็คกูบอกไม่เป็นไรมึงฮิวใช่ไหมเอากูตีต่อพี่แจ็คกูฆ่าได้ครับรีเวนตายเวียโก้ตายด้วยมึงมาอยู่นี่เจอนิดลีแม่งจุกหลบแถมแม่งฮิวโอ้โหพี่แจ็คกูตีไม่ยั้งพี่แจ็คกูตายเฮ้ยนิดลีแม่งเอาหมดเลย เจอลีชินกูทุบพื้นไปให้ตี slow ขึ้นบวกกับโฟสฮาเข้าไปตีโคตรช้า เหลือ2ตัวนี้ครับตัวหนึ่งแม่งถึกตัวหนึ่งแม่งก็ตีไม่โดนเฮ้ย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 อย่าบอกนะอย่าบอกนะ เกินเกินเกิน ตัวกูเยอะกว่าทำไปทำมากูแพ้เฉย what the fuck มาถึงรอบเตรียมตัวใหม่ครับรอบเมื่อกี้ผลงานไม่ดีครับผลงานมันฟ้องขายเคลทิ้งครับเคลตกงานขายแม่งซื้อดาเวนเลยดาเวนมึงตกงานขายดาเวนลงทีโม่แม่งเลยกูยอมเสียเลือดเนื้อเอาทีโม่มาก็ได้ ทีโม่บอก <laughs> ดูท่าเดี๋ยวมึงก็ขายกู มาเจอ comp ต่อไปครับหน้าคุ้นๆครับแถมแม่งตัวใหญ่กว่ากูแถม2ดาวแถมมีแทงด้วยไอเทมคล้ายกันเลยแถมมีลูเซียนเป็นตัวรองด้วยโอ้โหไม่เป็นไรกูรีบสู้เลยเดี๋ยวกูแพ้แน่พี่แจ็คกูยังสู้อยู่พี่แจ็คเจอพี่แจ็คครับพี่แจ็คมูด้ามูด้าสู้กันครับโอ้โหถึงจะไม่1-1แต่โดนลุมครับฝั่งกูคนเยอะกว่าเน้นลุมครับพี่แจ็คฝั่งนุชทนพิษและแพ้มาไหวตายไปอันนี้ลูเซียนของแปลกๆครับลุมแม่งเลยก็ว่าอยู่ว่า2ดาวหายไปไหนแม่งมีคนเล่นแจ็คอีกคนนี่เอง เก้าอี้ดนตรีรอบไอเทมชิ้นใหญ่ครับกูเลือกคนสุดท้ายอีกแล้วมองซูมๆหาเวียโก้เวียโก้ไม่มีคิดดูเอาอะไรดีไม่รู้จะเอาอะไรดีไอเทมแท้งเหรอเดฟเลดเหรอคิดอะไรไม่ออกเอาลาบาดอนเดดแคปแม่งเลย ส่องไปส่องมาเอาเฮียกูเริ่มกลัวเวลคอร์ดแล้วครับกูทีมกูเริ่มมีกองหลังย้ายหนีเวลคอร์ดแม่งเลย รู้สึกปลอดภัยครับหนีเวลคอร์ดได้มาเจอทีมนี้อ้าวแม่งหันหน้าเข้าถูกทางเทรดเลยโอ้โหเวนเชียเลยเนี่ยแม่งหมัดขี้สองอันแถมมีกูซูแถมแม่ง3ดาว รีบ end เลยก่อนที่มันจะยิงรัวๆพี่แจ็ครีบ end หน่อยพี่แจ็คไม่ใช่ดังนั้นพี่แจ็คกูไปขวดกับเฮคาริมพี่แจ็คกูอย่าบอกแม่งไปขวดกับเลียวหน้าของแท้งอย่างฟูเวนฝั่งนั้นเริ่มตื่นเต้นเริ่มติดคลีแล้วโอ้โหแม่งติดคลีรัวๆทีมกูหายเพราะไอ้เคียนี่อีกแล้ว ทีโมโตจิบอกมึงส่งกูมาทำอะไรตรงนี้มึงรีบๆฆ่ากูเลยกูอายกูอยากกลับบ้าน มาเจอคนนี้แม่งเลเวล9แม่งมีเวลคอร์ดอ่าฮ่ากูวางตัวหลบเวลคอร์ดมึงแล้วพี่แจ็คกูรีบตีครับตอนนี้ stack Titan Resolve จะ25พี่แจ็คกูโดนโยกย้ายโดนจับวางกระโดดกลับมาข้างหลังพี่แจ็คกูไม่เป็นไรกระโดดกลับมาโดนตันพี่แจ็คกูโอ้โหดีนะมีบัตเตอร์พี่แจ็คกูเอาโดนตันอีกแล้วโอ้โหดีนะมีเร็วเพิ่มโล่พี่แจ็คกูรีบควรดูเลือดเลือดกลับมาเต็มเริ่มเก็บไปทีละคนสองคนเวลคอร์ดแม่งฉีดอีกรอบนึงเวลคอร์ดโดนดึงโอ้โหโคตรโชคดีพี่แจ็คกูยังอยู่ครับถ้าพี่แจ็คยังอยู่ไม่เป็นไรค่อยๆตีเดซี่ไปพี่แจ็คกูขวดเวลคอร์ดแม่งฉีดกูทั้งเกมโอ้โหสังหารไอ้นี่ส่งเข้านอนไปเลยทีเดียว รอบต่อไปครับคนเริ่มเหลือน้อยคนเริ่มซ้ำๆกันเจอวิญญาณของไอ้แจ็คตัวนี้แจ็ค2ดาวแจ็คกูยังตัวเล็กนิดเดียว1ดาวอยู่เลย มารอบนี้ขอแก้แค้นขวดแจ็คแม่งก่อนเลยแต่แจ็คกูโดนลุมโดนเซน่าลุมแจ็คกูเริ่มโดน stun เริ่มโดนซีซีแถมตัวกระปิ้วเดียวตัวใหญ่จากมี Titan Resolve เริ่มตีไอ้นี่แม่งก็แทงโอ้โหแม่งตีอย่าง slow อาจจะคานก็ควงอยู่อาจจะคานควงฟรีอาจจะคานควงฟรีแถมมีดูดเลือดด้วยอาจจะคานโดนเทรดดึงหยุดไว้อาจจะคานแม่งควงหนีทีมกูบอกมึงไปไหนฆ่าอาจจะคานแม่งเลย เจอเวียโก้ลีชิน2ดาวโอ้โหรอบต่อไปยิบลีชิน3ดาวแถมเจอเวียโก้ พอเจอเวียโก้แล้วเอาใครดีต้องมีคนหนึ่งต้องไปทีโม่ดีไหมแต่กูปะทะสิ เอาไงดีต้องขายเคนเน่นเหรอแต่เคนเน่นก็มีประโยชน์เอาทีโม่ออกไปละกัน คิดไปคิดมาทีโม่ก็สำคัญแม่งปะทะกูก็สี่เคนเน่นเหรอเอาเคนเน่นไปก็ได้ เอาโฟเซนฮาร์ดให้ใครดีเอาโฟเซนฮาร์ดให้นอติลุสแทงๆไปเลยรอบนี้ปะทะกูโหดแล้ว กำลังมั่นใจครับมาเจอคอมนี่แม่งเล่นน้องทิศแม่งโคตรเคาน์เตอร์คอมกูแถมแจ็คกูยัง1ดาวตัวกระจิ๋วอยู่เลยทีน่าโดนมาดีโดนตามครับทีโม่โดนยิง 3-4 นัดแม่งหายนอติลุสบอกไอ้เชี่ยมึงทำอะไรลงไปรีบ slow รีบตีทิตาน่าบอกทำไมกูตีช้าจังกูก็โดนหนีแม่งทิตาน่าตีนอติลุสกูตาย พี่แจ็คกูยังหวดอยู่ครับพี่แจ็คกูทนพิษและแพ้มาพี่แจ็คกูตายเหลือแค่ลีชินกับใครไม่รู้ที่แม่งกำลังไปฝ่ายกูเทรดเป็นฝ่ายกูเรียบร้อยแต่ทิตาน่ายังกระโดดฟรีแม่งเงยฝั่งกูหายอีกแล้ว ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือชนะแพ้ชนะแพ้สลับกันครับไม่ต้องเอาแม่งแล้วครับ combo ชนะติดกับแพ้ติด ไม่เป็นไรครับแพ้เล็กน้อยเกิดขึ้นได้ครับเลือดยังเยอะอยู่มาเจอไอ้นี้แม่งอาจจะคานกับพี่แจ็คอีกแล้วกูเพิ่งเจอวิญญาณมึงไปเอง วิญญาณชนะได้รอบนี้กูก็ชนะได้พี่แจ็คกูขวดพี่แจ็คมาอีกรอบครับเอาแจ็คออกมาถ้าฆ่าคนนี้ได้โอกาสจะได้แจ็ค2ดาวกูมีเพิ่มขึ้น แจ็คมันตายแล้วครับทนพิษบาดแผลไม่ไหวอาจจะคานแม่งควงอาจจะคานฟรีแต่ฟรีได้อีกไม่นานครับฝั่งมันเริ่มหายไปทีละตัว2คนแล้ว ฝั่งกูลุมก่อนอาจจะคานแม่งอาจจะคานโดนเบียดตายแบนหายไปแล้วแถมฆ่าไอ้นี่โอ้โหโอเค ออกมาเจอรอบนี้หวังว่าจะออกตัวดีๆบ้างเจอสัญลักษณ์ปะทะอ้าววีเชียแล้วกูขายปะทะไปแล้วมึงมาโผล่ตอนนี้ทำไมหยิบปะทะไปตอนนี้ก็ไร้ค่าครับเพราะว่าเคนเน่น2ดาวแม่งก็ขายไปแล้วหยิบ Ionic Spark มาลดเกาะเวทมันก็ได้ ใส่ของเวทให้เวียโก้ไปหมดเลยครับความจริงมันควรใช้ของคีแต่ไม่เป็นไรตอนนี้ใช้ของเวทก็ได้แดน่าได้รับงานกลับมาแล้วตอนนี้ขาดเวียโก้แค่ตัวเดียวมันจะดูดเร็วมากใส่ Ionic Spark ให้เวียโก้แม่งเลย สุ่มไปสุ่มมาเอาเสือกเจอเคนเน่นอีกแต่ไม่ได้ใช้แล้วเอาได้เวียโก้2ดาวโอ้โหรอบนี้เราจะหาเพื่อนมาเป็นพวกเรากันดีกว่ามาเจอคอมลุงอรุณครับแม่งก็มีเวียโก้เหมือนกันรอบนี้แจ็คกูไม่ได้อยู่ใกล้รีเวนด้วยรอบนี้เวียโก้จะดูดโอ้โหแต่กากัดแม่งหนักเกินครับยกไม่ได้ ดูดกากัดมาได้กากัดมาเป็นพวกแล้วแต่มองไปทีเอาแม่งเหลือไม่กี่คน แจ็คกูหายไปแล้วครับตอนนี้เหลือแค่ลีชินแล้วก็พวกที่ดึงมา ตอนนี้ฝั่งกูโดนโยกบ้างเฮ้ยเฮ้ยปล่อยกูปล่อยกูเฮ้ยมึงปล่อยกูโอ้โหเอาเวเชียลีชินกูทรยศเฉยเลย เอาละครับตอนนี้จากเลือดกูเยอะมากตอนนี้เลือดกูเหลือน้อยครับแพ้รอบเดียวได้เลยนะเนี่ยเหลือกันแค่3คนด้วยโยกย้ายไปมาครับจะให้เวียโก้กูไปฮุกคาม่าฝั่งนู้นครับ เอาเจอคาม่าเจอไอเวน3ดาวอีกแล้วไอเหี้ยกูไม่อยากเจอคอมนี้ พี่แจ็คกูยัง1ดาวอยู่เลยพี่แจ็คกูบางบาง อาจจะคานบอกบางใช่ไหมกูเปิดประเดิมก่อนเลยพี่แจ็คกูตีช้าจังโดนอะไรเนี่ย แดน่า2ดาวรวบโอ้โหฝั่งนู้นเละตุ๊บเป๊ะดีไปหมดครับพี่แจ็คได้ยิงฟรีพี่แจ็คหวดแอดแม่งพี่แอดตันแอดรีบยิงแต่ไม่เป็นไรครับทุกคนยังรอด ฝั่งนู้นเหลืออช้าเพราะไอ้ที่นี่นี่เองฆ่าแม่งเลยเลียวนะ ไม่ฆ่าแม่งแล้วดูดมาเป็นฝั่งเราเลยดีกว่าโอ้โหขนาดดูดยังดูดนานนาน สู้ไปสู้มาอ้าวเหลือ1-1 เหลือ1-1กับคาม่าไอ้เหี้ยคาม่า3ดาว oh my god what the fuck is that คาม่า3ดาว อ่ะแล้วกูได้ไอเทมกันเวทพอดีด้วยจะช่วยได้ไหมเนี่ยคาม่า3ดาวแม่งอย่างแรง ลิฟฮาโร่บอกอ้าวเห็นมึงเจอคาม่า3ดาวกูสงสารมึงเอาไอเทมกันเวทไปแล้วกัน ตอนนี้เริ่มเครียดครับเพราะแท้งแม่งก็กันเวทได้ไม่น่าจะนาน เวียโก้บอกขอยกหน่อยหนักดีดึงมาเป็นพวกแม่งซะเลย เอาละครับรอบนี้อาจจะเป็นรอบสุดท้ายครับตึงเครียดครับไม่รู้จะให้ใครดีเอาการเลนมาตัดเวทมาแล้ว โอ้โหเครียดครับคาม่า3ดาวแม่งน่ากลัวทีมกูหายได้เลยจากกูเพิ่ง2ดาวแต่มันจะหายได้เร็วมากนั่งส่องไปส่องมาเห็นอะไรแวบๆส่องไปส่องมาเฮ้ยเห็นอะไรแวบๆใช่หรือเปล่า ใช่อย่างที่ผมเห็นหรือเปล่า เอาแม่งมีรูอยู่ข้างหลังคาม่าเขาเวียโก้ไปไดอาน่าไป ใช่ไหม คาม่า3ดาวมาแล้ว เวียโก้ว่าไงเอาใช่ด้วยโอ้โหมีช่องว่างด้านหลังครับมีรูอยู่ข้างหลังเวียโก้บอกคาม่ามึง3ดาวใช่ไหมกูชอบมึงมึงมาอยู่กับกูนี่ คาม่า3ดาวเป็นพวกกูเรียบร้อยพี่แจ็คกูมันลุมมาตุ้มกับฝั่งนู้นอยู่ครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่คาม่าฝั่งนี้ทรยศยิงโอ้โหตลบหลังฝั่งตัวเองชนะไปเฉย23 damage หากดูคลิปนี้แล้วสนุกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมอัพคลิป TFT ทุกสัปดาห์เลยคลิปต่อไปจะเป็นอะไรติดตามกันด้วยนะครับ